พยาบาลแชร์ประสบการณ์โดนหลอกหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อ้างเป็นหมอทนายตำรวจไซเบอร์หลอกลงทุนออนไลน์ และเทรดหุ้นสูญซ้ำซ้อน 2.75 ล้านชี้ เป็นเงินรักษาแม่ป่วยติดเตียงเก็บมาทั้งชีวิต เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 15 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าว ได้รับการร้องเรียนจากนางบี นามสมมติ อายุ 48 ปีชาวเทศบาลหนองสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกร่วมลงทุนร้านค้าออนไลน์สูญเงินไปครั้งแรก 1.8 ล้านครั้งที่ 2 อ้างเป็นทนายความ และตำรวจไซเบอร์หลอกจะตามเงินคืนด้วยการลงทุนเทรดหุ้นสูญเงินไปอีก 9.5 แสนบาท รวมเป็นเงิน 2.75 ล้านบาท ซึ่งตนแจ้งความเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2567 กับพันตำรวจโทพีระราศีสว สอบสวน สภ.เมืองอุดรธานี และครั้งที่ 2 วันที่ 14 มกราคม 2568 โดยนางบีเล่าว่าตนเป็นพยาบาลวิชาชีพทำงานที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ต้นเดือนธันวาคม 2567 มีโทรศัพท์เบอร์แปลกโทรมาหาก่อนจะแนะนำตัวว่า เป็นหมอชื่อเนมเป็นหมอสมองอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งในกรุงเทพ พร้อมกับสอบถามตนว่าต้องการขายที่ดินที่จังหวัดนนทบุรี หรือไม่ พี่สาวหมออยากซื้อตนบอกว่า ไม่มีที่ดินอยู่จังหวัดนนทบุรีจากนั้นหมอเนมก็อ้างว่าโทรผิดนึกว่า เป็นเบอร์โทร เจ้าของที่ประกาศขายที่ดินแล้ววางสายไป หลังจากนั้นก็โทรมาหาอีกพร้อมกับขอไลน์โทรมาพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ชีวิตส่วนตัว และการทำงานทำเป็นห่วงใยว่าเหนื่อยไหมทำงานที่โรงพยาบาลตนก็บอกว่าเหนื่อย เพราะต้องดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงด้วย คุณหมอเนมก็เลยชักชวนหารายได้เพิ่มโดยไปขายของออนไลน์ เป็นสินค้าผู้หญิงใช้มีทั้งเสื้อผ้า เครื่องสำอางน้ำหอมถ้าตนลงทุน 30,000 จะได้กำไรคืนมา 10,000 ตนหลงเชื่อในคำชักชวนจึงโอนเงินไปลงทุน โอนครั้งแรก 30,000 บาท ก็ได้คืนมา 40,000 ได้กำไร 10,000 บาทโอนไปครั้งที่ 2 40,000 ก็ได้กำไรคืนมาทำให้เชื่อสนิทว่าได้กำไรจริง จึงโอนครั้งที่ 3 หมอเนมบอกว่าสินค้าล็อตใหญ่ ราคา 400,000 บาทตน ก็โอนไป 400,000 บาทกลับบอกว่าสินค้ายังไม่มาแต่ก็มีออเดอร์มาอีก 700,000 บาทตนก็โอนไปอีก 700,000 บาทปรากฏว่าสินค้าทั้งสองล็อตก็ยังไม่มาแต่หมอเนมก็บอกว่ามีออเดอร์มาอีก 6.5 แสนบาท ก็ชวนตนลงทุนอีกตน ก็โอนเงิน 6.5 แสนบาทไปอีกตนเอะใจว่าลงทุนไปทั้ง 3 ล็อตรวมเป็นเงินกว่า 1.8 ล้านบาททำไมยังไม่ได้กำไรกลับมา นางบีเล่าต่อว่าหมอเนมก็อ้างว่าสินค้ายังไม่มาและหมอเนมยังชวนลงทุนต่ออีกตนคิดว่าถูกหลอกแล้ว จึงหยุดโอนเงินลงทุนพอตนหยุดโอน ร้านค้าออนไลน์ก็ปิดและติดต่อไม่ได้ จนวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ตน จึงมาแจ้งความกับพันตำรวจโทพีระราศีสว สอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ต่อมาวันที่ 14 มกราคม 2568 ได้มี Facebook เด้งขึ้นมาชื่อว่า ทนายนันทพัฒน์ทักข้อความมาหาตนว่า เป็นผู้เสียหายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่หรือไม่ ตนเป็นทนายสามารถช่วยตามเอาเงินคืนได้ เพราะช่วยเหลือมาหลายคนแล้ว เพราะความอยากได้เงินคืนจึงแอดไลน์กับทนายความ ต่อมาทนายความได้ส่งไลน์พลตำรวจโทชลิตทิพย์ธำรงตำแหน่งรองผู้กำกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ และวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ให้ตนติดต่อกับคนนี้ ตนจึงติดต่อไปตำรวจแจ้งว่า ถ้าจะเอาเงินคืนได้ต้องเข้าไปเทรดหุ้นผ่านแอปเซ็ตไทยแลนด์และสอบถามตนว่ามีเงินเท่าไหร่ตนบอกว่ามี 100,000 บาท จากนั้นก็ให้ตนโอนเงินให้กับฝ่ายไอทีจำนวน 100,000 บาท จากนั้นก็มีผลกำไรโอนกลับคืน 60,000 บาท แต่ต้นทุน 100,000 บาทก็ยังคงไว้ในบัญชี จากนั้นก็ถามตนว่ามีเงินในบัญชีกี่บาทตนก็บอกว่ามี 2-3 แสนบาทตำรวจไซเบอร์ ก็บอกให้ตนโอนลงทุนทั้งหมดจะได้เงินคืนมาตน จึงลงทุนไป 8.5 แสนบาท โดยยืมพี่ชาย และญาติมาลงทุนด้วยพอโอนเงิน 8.5 แสนบาท จะได้คืน 3.1 ล้าน และให้ไปกดเงินได้เลยแต่ต้องเสียภาษี 30% คือ 9.3 แสนบาทก็รู้ว่าถูกหลอกอีกแล้ว นางบีเล่าอีกว่าตอนแรกโดนหลอกไป 1.8 ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินที่เตรียมไว้รักษาแม่ที่ป่วยติดเตียง และเตรียมไว้ให้ลูกสาวเรียนมหาวิทยาลัย แต่พอรู้ว่าถูกหลอกก็ยังเหลือเงินติดบัญชี 300,000 บาท แต่พอทนายมาหลอกว่าช่วยตามเงินได้แล้วว่าแนะนำให้ไปรู้จักกับตำรวจไซเบอร์หลอกสูญเงินไปอีก 9.5 แสนบาทคิดว่าบุคคลทั้งหมอเนมทนายนันทพัฒน์และพลตำรวจโทชลิตเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตนโดนหลอกซ้ำซ้อนซึ่งธนาคารได้อายัดบัญชีทั้ง 3 บัญชี เรียบร้อยตนสูญเงินเก็บไป 2 ล้าน และเป็นหนี้อีกหลายแสน อยากให้ตำรวจตามจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาดำเนินคดีตามกฎหมาย และอยากเตือนให้เป็นอุทาหรณ์อย่าเชื่อเรื่องการลงทุนทางไลน์และเพจที่เขาแนะนำมาเด็ดขาดจะสูญเงินเก็บมาทั้งชีวิต และยังหนี้เหมือนกับตนโดนหลอกซ้ำซากจนหมดตัว